ครับ แล้วก็เคาะไปอย่างนี้ ออกมาก็จะเป็นแนวอย่างนี้ แบบนี้สวยยาวตลอดทั้งแนวเลย โอเคไหมครับแบบนี้ยาวตลอดทั้งแนวเราก็มาขัดเวลาขัดแล้วก็ค่อยๆขัดเนี้ย ขัดไป เนี่ยมันก็จะยาวเนี้ยเห็นไหมครับยาวตลอดทั้งแนว โอเคไหมครับ อันนี้ถูกต้องมาดูแบบผิดวิธีตรงนี้นะครับดู ผิดวิธี ขอไปอาไปดู แบบไว เคลื่อนที่เร็ว เคลื่อนที่เร็วไป เคลื่อนที่เร็ว อย่างนี้ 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 ไม่ได้ เคลื่อนที่เร็วไป เคลื่อนที่เร็วไป ไม่หลอมละลาย เข้าหาเนื้อเหล็กเนี้ยให้ร้อนแดงดำก่อนเนี้ยไม่ติดอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ นะครับไม่ถูกต้อง โอเคไหมครับ อันนี้คือ ไม่ได้ไม่สมบูรณ์ไม่หลอมติดตรงนี้ อันต่อมา เชื่อมนี้นะครับแบบช้าแล้วก็สูง เป็นแบบนี้ครับเอาดูจัดท่าทางให้ได้ช้าและสูงนะครับเดี๋ยวเชื่อมมานี้ อาร์คไป ดูนะครับหมายนะครับ สูงสูง สูงไป อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ สูงสูงไปก็จะดับสะเก็ดเยอะควันเยอะ สแลกเยอะ การหลอมละลายไฟรุนแรงอย่างนี้ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ นะครับ ดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือ ให้เราดู เกิดการเรียนรู้ เมื่อกี้สังเกตไหมครับ ตรงนี้มันกระดกอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้มันสกปรก เวลาอาร์คมันจะติดติดดับดับเห็นไหมครับดังนั้นเราต้อง ปัดกวาดทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ตรงนี้ปัดกวาดก่อน แล้วก็ค่อยๆวางค่อยเชื่อม ไม่งั้นมันก็ติดติดดับดับมั่งอะไรมั่ง เข้าใจไหมครับ อันนี้นะดูนะ อันนี้ก็เคาะยาก เคาะยากนี่เคาะยากเคาะยากออกมาเคาะยาก แล้วก็ไม่สวย เปลืองรุ่นเชื่อมเปลือง เข้าใจปะ ดังนั้น อันนี้เดี๋ยวครูเชื่อมยาวต่อมานะครับให้ดู แล้วก็จำ ลักษณะ ท่าทางแล้วก็จำ การเคลื่อนที่เป็นแบบไหนยังไงแล้วก็ ให้จบเส้น แนวเชื่อมตรงนี้เลย ที่เราฝึกปฏิบัติ โอเคนะครับเอาดู